นายทรงศักดิ์ ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมทสามดูแลสามจังหวัดก็คือนครพนมสกลนครและบึงกาฬแต่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ จู่โจมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ก็ผมก็เลยจู่โจมท่านมทสามถามถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายทรงศักดิ์ ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดและอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากคือพื้นที่แหล่งน้ำดิบสำหรับใช้ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ปีที่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มาลงพื้นที่แล้ว
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเดินทางไปราชการนะไปดูไอ้สองอ่างนี่แหละครับว่าอ่างมัน มันไม่มีน้ำต้องเตรียมการเตรียมความพร้อมในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องปริมาณน้ำอย่างไรนะฮะ เอ่อพอปีนี้ปรากฏว่าปัญหาเริ่มเกิดแล้วเพราะว่า น้ำเนี่ยมัน มันไม่ตกตามที่เราเราคิดไว้นะฮะ
เตรียมอ่างเก็บน้ำไว้อย่างดีแต่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลปีนี้สองอ่างมีน้ำน้อยครับไม่เพียงพอสำหรับเกษตรกรรมและการผลิตน้ำประปาใช้ในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ
เอาว่าในในเขตเทศบาลเมืองก่อนแล้วก็ ด้านด้านข้างๆของเทศบาลเนี่ย จะใช้น้ำอยู่ประมาณวันละนะฮะ ประมาณสัก สามหมื่นหกสามถึงสามหมื่นแปด ลูกบาศก์เมตร ซึ่งดูจากตัวเลขของปริมาณน้ำในอ่างจริงๆอ่ะวันนี้ไม่พอ ตัวเลขถือว่าน้อยมากนะ
การแสวงหาน้ำสำรองก็เริ่มขึ้นนายทรงศักดิ์ ทองศรีมทสามบอกว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดและอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเพื่อให้มีปริมาณกักเก็บน้ำมากขึ้นในขณะที่ภาครัฐขุดลอกห้วยจระเข้มากห้วยตลาดสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็เกิดขึ้นเมื่อชาวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็สามัคคีกันครับบริจาคที่ดินครับขุดลอกคูคลองดึงน้ำมาเก็บไว้ในตัวเมืองอีกแห่งหนึ่งครับ
เช่นอย่างห้วยจระเข้มากตะกี้อ่างจระเข้มากคนละตัวนะฮะ ห้วยจระเข้มากเป็นห้วยซึ่งเป็น ทางไหลผ่านของน้ำจากทางที่อำเภอลำปลายมาศที่มันมันก็จะผ่านกลางเมืองบุรีรัมย์เนี่ยมีสองสองสองห้วยกันมีห้วยปอกับห้วยจระเข้มากมันจะไหลชนกันแล้วมันรวมกันอยู่แถว วิทยาลัยเกษตร ด้านบนนะมันจะมีลำน้ำแล้วก็ผ่านมาตรงวิทยาลัยเกษตรผ่านสะพานแล้วก็ลงไปทางลำตะ ลำตะโคงอะไรเนี่ยออกไปทางบ้านด่านเนี่ยนะประมาณนี้นะและทุกปีเนี่ยเวลาน้ำเยอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรียกอุทกภัย วันนี้เราก็เลยมีแนวความคิดว่า ถ้าอย่างนี้เราจะต้องหาที่พื้นที่ที่มีต้นทุนของน้ำเนี่ยนะ นะครับเอาไปทำผิดน้ำประปา
ช่วงถามแรงตอบแรงนายทรงศักดิ์ ทองศรีมทสามถึงกับกล่าวชื่นชมความภาคภูมิใจในความสามัคคีของพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ
พื้นที่รับน้ำอยู่ในพื้นที่ของใครเขาก็ช่วยกันดูพื้นที่เกษตรเกษตรบอกไม่ติดใจเอาไปสร้างโรงกรองน้ำให้การประปาไปสร้างโรงกรองน้ำเห็นว่ามีพื้นที่อยู่ประมาณสักสี่ไร่อย่างเงี้ย จะยกให้ อบจก็ไปขุดลอก ไอ้ไอ้ไอ้คลองที่ว่าเนี่ยห้วยที่ว่าเนี่ยให้เลยนะใช้งบอบจขุดลอกให้ได้น้ำสักล้านห้าที่ว่าเนี่ยนะฮะ จะเอาน้ำจากเขากระโดงเนี่ยไหลมาเก็บ ที่อ่างเอ่อที่บ่อหินยังไงที่จะมาส่งต่อมาที่ห้วย ตรงนี้ยังไงเขาบูรณาการกันเลย เพื่อจะให้มีน้ำพอผมไปดูแล้วโอ้โหผมว่า หาจังหวัดไหนที่ทำอย่างนี้ยาก
ก็ผมเองก็ขอขอบคุณคำชมแทนคนบุรีรัมย์นะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานะกะป๋าแหงมพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วประธานคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาและคณะลงพื้นที่ชลบุรีครับติดตามศูนย์บริหารแรงงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ไปดูความพร้อมรองรับการว่างงานการพัฒนาอาชีพจากฐานชีวิตวิถีใหม่ New Normal น่าชื่นชมครับบริษัท King Pack Industrial จำกัดผู้ผลิตถุงพลาสติกบริษัทอื่นอาจจะล้มหายตายจากจากพิษโควิด สิบเก้า แต่ที่นี่รับสมัครคนงานเพิ่มยอดจำหน่ายก็เพิ่มครับน่าชื่นชมจริงๆรักษาสถิตินี้ให้นานที่สุดนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะปังแงมนะครับยาวนายปูนปูน